รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
สวัสดีครับช่องบาคาร่าพาเพลินครับวันนี้เราอยู่ที่ บาคาร่านะของเซ็กซี่บาคาร่าเขาเปลี่ยนทีมใหม่ผมเลยงงๆโอเค ไอ้คนนี้น่ารักว่ะซาชาซาชา คนนี้ก็สะบึ้มพึ่มพึ่มกึ้มเลย โอ้ยสาวใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะโอเคเราจัดห้องซาชาดีกว่าซาชาเลยน่ารัก <laughs> มา โอ้ยศาสตร์แม่งแต่งหน้าว่ะเลยไม่เห็นหน้าเลย เฮ้ยอ่ะ เอามีพุงด้วยอ่ะ เปิดมาอะไรออกเยอะวะ พอๆกัน อุ้ยน้ำเงินป๊อกเก้าอ่ะ เอ้ยหาไม่ทัน ตอนนี้ก็ออกพรรษาฮาโลวีนเหรอ เดี๋ยวจะรู้ที่มาออกพรรษาแล้ว นะหาทำบุญบ้างแล้วกันนะ โอเค ก่อนจะไปทำบุญก็หาตังค์ไปทำบุญหน่อยนะ ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็นะ ทำบุญแล้วกันมีเงิน 43,000 นะใส่แม่ง 2,000 ตาแรกรู้เรื่องเลยนะที่ ไอ้เหี้ยไพ่หมดว่ะ โอเคพนันจะเปลี่ยนห้องเอานะไพ่หมดแล้ว ใส่ก่อน 2,000 ตาแรกน้ำเงิน จะสวยไหมหรือจะซวย จะซวยแล้วจะซวย เปิด หน้า8กง4แถว โอ้โหเหี้ย6เข้ายัดแม่โดนป๊อก9เลยสตาร์แรก ไอ้เหี้ย ช่างสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเป็นดูนอนก้อนนมด้วยอ่ะ ดูนมก็ได้ดูหน้า โอ้โหสยองเลย เห็นไหม โอ้โหแจกไพ่ไว้แล้ว ไอ้ห่าเอ้ย มันไวจังวะมันเป็นวิดีโอเลยวะ ไม่นะเสียไป 2,000 อ่ะใส่ตอนนี้ 2,000 หน่อย ห้องนี้ออกน้ำเงิน3แดง2นะ น้ำเงินดูกว่านิดนึงดูดีกว่านิดนึง โอเค ถ้าโดนตานี้ไปกูวันนี้กูเสียละ ดูทรงโดนแล้วนะ สงสัยอยู่ไม่ถึง10ตา ตาหน้า1,000 เดียวพอเดี๋ยวบ้าง ปั๊บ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 โอ้ไม่นมมันใหญ่มาก โอ้โหหน้า9ไอสัตว์ อ่ะ6แต้มยังดีเว้ยมัน3เอง ไม่น่าพลาดแล้ว2,000 คืนมา 2,000 คืนมา โอเค อ่ะอีก 2,000 โอเค มา มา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  โอเค เปิดมา ปามปาม ไอ้เหี้ยสองกง สามแถวสามแถว ไอ้เจ็ดโดสามกงไอ้สัตว์เจ็ดแม่ไม่ใช่ป๊อกเด้งนะไอ้เหี้ยสามกงบาคาร่าคือบอดนะ ไอ้สัตว์ตัว2,000เลย โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอาไงดีวะเนี่ยกูเบิ้ลแดงตาว่าไอ้สัตว์อ่ะ2,000อ่ะ วันนี้ไม่น้ำเงินล้วนด้วยวันนี้ไม่น้ำเงินวันนี้เล่นตามเซนส์10ตาเลิกนะ เล่นตามที่ชอบแล้วกันวันนี้นะ ปกติจะเล่นน้ำเงิน10ตา10ตานะวันนี้เปลี่ยนบ้างนะเล่นตามอารมณ์เลย นะ คิดว่าแดงตอนนี้แดงตอนหน้าก็น้ำเงินยาวๆไปเลยนะออกมาประมาณนี้ มาลุ้นกัน ไอ้เหี้ยวิดีโอกระตุกว่ะ ชิบหายแล้ว อ่ะมันบอด ไอ้เชี่ยมันแต้มเดียวเอง มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เนี่ยเจ้า แสเสียตรงเลยวะร้อยเลยวะไอ้เชี่ย นี่คือไม่ค่อยอยากเล่นแดงเท่าไหร่ถ้าเล่นแดงมันเสียเปรียบตรงที่มันเสียตรง ถ้าเล่นน้ำเงินมันเสียเปรียบตอนที่ถ้า5แต้มมันต้องเอาไพ่ไง ปกติ5แต้มไม่เอาไพ่จะดีกว่านะ แล้วโอกาส5แต้มเอาไพ่แม่งเข้าเนี่ยน้อยน้อยกว่าที่ลดแต้มนะ มา ยังเจ้าอยู่ ตาที่5ไอ้เหี้ยคิวหน้าเก้าหน้าเก้าเลยว่ะชิบหายแล้วกู มัน2แต้มมันแต้มเดียว สี่ กงไหมกง กง กงปัก <laughs> บวก2,000ไอ้สัตว์เอาเด้เอาเด้เอาโชว์กลับมาได้ไงเล่นตามมัน ต้องเล่นเราต้องเล่นต้องมีแบบแผน นะ <laughs> เวลาบวกก็ซุยจังอ่ะ2,000เอากำไรเล่นนะกำไร2,000นะถ้าตอนนี้ก็ได้กำไรได้แต่ละพันแล้วกด1,000ได้ก่อน <laughs> ยังไงวันนี้กูก็บวกแล้วนะจ๊ะ โอเควันนี้โคตรอิ่มเลยกินหมูทะไป หาข้าวกินปลากินบ้างนะพรุ่งนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกละ นะก็เลิกกลับไปปกติฟื้นคงฟื้นไข้แล้ว เปิดมา ไปเชี่ยมหน้าเก้าเลยวะไอ้ชิบหาย มันบอด ไอ้เชี่ย2แต้มกงไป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 กง ไอ้เหี้ยโดน8หลังเลยไอ้สัส เจ้าว่ะ เอาไงดีวะใส่ตลับพันแล้วกัน นะ โอเค ใส่ตลับพัน สี่ตาเลิกไป หน้าเก้าเว้ยโอ้โหสี่เข้าชิบหายแล้วมันป๊อกแปดแดกเลยนี่ไง เชี่ย สัตว์สามตาสุดท้าย เห็นแม่ เอาเว้ยไอ้เหี้ย ถ้าตอนนี้โดนตาหน้าใส่2,000แล้วเว้ย สามตาสุดท้ายขาดทุน1,000 5 3แต้มที่แต้มไม่ค่อยดีเลยว่ะที่ช่วงหลังอ่ะมันแดกแดงเงินแดงมันแดกทุกตาเลยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ตาย เว้ย เสีย2,000ละไอ้เหี้ย โอ้ช่วงหลังแดงอย่างเดียวเลยว่ะ แม่ง ถ้าตอนนี้เสียไงวันนี้ก็เสียแล้วว่ะ เลิกดีกว่าไม่ใช่ ถ้าตอนนี้เสียนะ ไอ้เหี้ย4,000พอ ไอ้สัตว์โดน3ตารวดก่อนไม่ได้ก็โดนตาโดนไม่จะเสียน้ำเงินไม่ค่อยได้หรอกว่ะ วันนี้ไม่ค่อยดี ไอ้เหี้ย มาบางนี้เหี้ยหน้า8หน้า9ไม่เคยป๊อกกับเขาเลยไอ้เหี้ยให้กูตั้งตาวะ เหี้ยคิดว่า9ว่ะป๊อก9ไอ้สัตว์เอาดิเอาดิยัดแม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ เจ้าอยู่ว่ะไอ้สัตว์เล่นมาตั้งนาน ใส่1,000แล้วกันได้เสีย1,000นะถ้าได้ได้1,000เสีย1,000นะอะ ไม่งั้นดีกว่าไม่ได้เลยนะถ้าเจ้าเล่นจนได้นะเล่นจนได้เสียนะ ได้พูดจนปากว่าได้หรือเสีย ไอ้เฮียบวกเข้าตาวะ เมื่อกี้เดียบล็อกช่วยชีวิตไว้ หน้า2ว่ะเฮียบอดพอดีเลยสัตว์ แม่คิดว่า7ตัวนั้น โอ้โหกงเข้ามาอีกเฮียจบเลยยัดแม่ ไม่เหลือนะเสีย1,000เอาพอไอ้เฮียกูยอมนะสนใจสามารถมาลองได้ครับวันนี้ผมยอมแล้วครับนะขอให้ท่านเฮงรวยสวัสดีครับ